ผมเขยอีสานใต้ครับครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ผมก็มาตามต่อตัวเลขของคุณแม่กบครับ งวดของวันที่ 16 กรกฎาคม 65 ครับ มาถามคุณแม่หลายมื้อแล้วครับคุณแม่ก็บ่ฝันจักเที่ยครับแล้วมื้อคืนนี้ครับคุณแม่ฝันพอดีครับ เดี๋ยวเรามาฟังแนวทางนำกันเนาะครับเพราะว่าเลขก็ใกล้สิออกแล้วครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับแม่
จ้า
ครับ มาหาหลายมื้อก็บ่ฝันเนาะแม่เนาะ
จ้า
รอบนี้คือฝันแล้ว
จ้าฝันแล้ว
อืมครับครับ น่าสิเป็น โค้งสุดท้ายแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
สำหรับฝันนี้เนาะ
จ้า
อาจสิบ่ฝันอีกก็ได้
บ่ฝันดอก
ครับเพราะว่าแม่กบมักฝันวันพระ
จ้า
วันพระแม่ฝันมื้อคืนนี่บ่ครับ
ฝันมื้อวันพระ
วันพระ
วันพระ
วันพระที่ผ่านมาเนาะ
จ้าวันที่13
ครับแม่ฝันว่าจั่งใดเนาะครับเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับสำหรับงวดนี้
ฝันว่าไปบ้านเก่าไปบ้านเก่าก็ไปพ้ออันผู้บ่าวน่ะผู้บ่าวก็คือว่าผู้บ่าวเป็นผู้บ่าวเก่านี่ล่ะ
ครับ ครับครับ
คล้ายๆคนแต่งคือพี่บ้านี่
อ๋อครับครับ
แต่งคือพี่บ้านนี่ล่ะเพิ่นก็จูงรถจักรยานห่างๆมาทางเนินๆทางเนินลงมา
ครับ ครับ ครับครับ
มาพอดี จะได้ฉันก็อยู่ข้างทางเนาะแล่นมาก็มากอดข้างหลัง
ครับ
ก็ วางได้ มา
แล่นมากอดแล้วมันเขาเฮ็ดหยังต่อ
ตอนนี้ล่ะมาเฮ็ดทางหลังนี่จ้ะ
อ๋อก็คือเขาเด้า
เขาจ้าปู่จ้า
เด้าจักเที่ยแม่
สองเทือจ้ะ
อ๋อ
เฮ้ย
เพิ่นมาเด้าสองเที่ย
จ้า
แล้วจั่งใดอีกแม่
มานี่ก็กอดติดแน่น
ครับ
ก็อวยมากก็มาหอมแก้มหอมแก้มก็เลยปาดออก
อื
เฮ้ย
ม ครับครับ
คนนี้ยังขี้ร้ายแท้ว่ะ
อืมใส่เราคิดฮอดบ่
บ่เคยเห็นหน้ากันจักเทื่อจักปีมากแล้ว
ผู้บ่าวเก่าคนนี้
บ่เคย จ้าจ้า
คนทางบ้านเดียวกันพุ่นบ่แม่
จ้าคนทางบ้านเดียวกัน
อืมก็ฝันส่ำนี้
จ้า
อ๋อก็คือคุณแม่ฝันว่า กลับไปบ้านเก่าครับ
จ้า
แล้วก็บ้านเก่าของคุณแม่นี่อยู่พายุบ่ครับแม่
จ้า
ครับอยู่อำเภอพายุครับท่านผู้ชม
อำเภอพะยู จ้า
คุณแม่เพิ่นกลับไปบ้านเก่าแล้วนี่คุณแม่ก็เดินอยู่ครับ พอคุณแม่เดินอยู่ผู้บ่าวเก่าน่ะใส่เสื้อผ้าขาดๆครับปั่นจักรยานมาเนาะแม่
จ้า จ้า
ครับ แล้วพอมาเห็นแม่กบพอดีครับ จอดรถจักรยานแล้วก็วิ่งมากอด
เลย จอด ทีมรถจักรยานไว้ มากอด
<laughs>
มากอด
ครับ
กอดท่านจ้ะ
มากอดข้างหลังแม่กบครับแม่กบเพิ่นบ่ทันได้ระวังตัว
จ้าบ่ได้ระวังแล้วเนาะไผสิฮู้
ครับ
ลูกบ่ใส่เลยติ
<laughs> เอาพ่อมากอดเสร็จเนาะแม่
จ้า
ก็คือว่ากระเด้าแม่กบครับ ที่นี่ครับเด้าสองเที่ยแม่กบว่าแต่บ่ได้มีหยังกันเด้ครับ
บ่มีหยัง
คือกอดแล้วก็เด้าแม่กบสองเที่ยแม่กบเพิ่นว่าครับ แล้วก็พอแม่กบก็เลยหันไปเบิ่งครับพี่นี่แม่กบว่าหันไปเบิ่งปุ๊บ มาจูบมาหอมแม่กบอีกครับ แล้วแม่กบเลยว่าให้แล้วก็ไปเนาะ
จ้า ก็ไปเลย
อืม
มานี่ก็เลยว่าเลขก็สิเลขโตเก่าแล้วมันต้องโตเก่ามาล่ะ
ครับครับ
จักสิ47 74 774ก็บ่ฮู้เด้อ นี่ล่ะ รถจักรยานก็เป็นเจ็ด
ไอ้เลข 747บ่แม่เลขหยังเกาะกี่
774
อ๋อ774
มานี่ก็ซักเอาก็ได้
ครับ
747ก็ได้
เออให้ท่านผู้ชม ครับ
774ตัดเอาสองโต้สามโต้
ครับ
ก็สอง สองเทื่อเนาะก็ 274
ครับ อ๋อ
มีแค่นั้นล่ะ
774กับ274
จ้า
ครับ
ตัดเอา
ครับ
สองโต้นำ
ครับแล้วเลขสองตัวที่แม่เว้า อีกตัวหนึ่ง
ก็ 64 64
อ๋อก็มีแค่นี้
แค่นั้นล่ะ จ้า
สามหาง
จ้า
ครับ
มีแค่นั้นล่ะ
ครับที่แม่กบเพิ่นตีให้ครับท่านผู้ชม
จ้า
ครับ774กับ274แล้วก็46เนาะแม่เนาะ
จ้า
อืม
ตัดเอา
ครับ46นี่คือผู้ชายกับ6
จ้าก็เลยว่า
ผู้แม่กบกับ4
จ้า
อืมเอาเลข46นี่เป็นเลขที่แม่เคยเว้าสู่ผมฟังเด้เนาะว่าแม่มัก
จ้า
ว่าแม่กบมักตัวเลขนี่
จ้า
อืม ก็บ่แน่เด้อเนาะแม่เนาะ
ก็บ่แน่ล่ะ
ครับครับ
แนวฝันจังซี่เนาะ
ครับ ก็ตีตามความฝันก็ประมาณนี้
แม่นอยู่
แล้วงวดนี้แม่กบมักเลขอิหยังเป็นพิเศษบ่
มักบ่
ครับ
มัก774นี่ล่ะ
อ๋อที่ตีให้นี่เนาะ
มักตัวนี้ล่ะ
ครับ ก็บ่แน่เด้มันบ่ทันมามันบ่ทันมาเฮ็ดเด้เนาะแม่เนาะ
ไปพิจารณาเบิ่ง แม่นแม่นบ่ทันมา
ครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นตัดเอา
ตัดเอา
ครับ774แล้วก็274 ว่ามาเดาสองเที่ย
จ้า จ้า
<laughs> วิ่งมา เดาสองเที่ยแม่กบเลยตีให้สองครับ7นี่คือจับ
จ้ากอดเด้
อ่ะ ครับกอดเนาะแล้ว4 4ก็คือเด้า
จ้า
<laughs> ครับก็ เกือบสิไปทางลามกแล้วแม่เนาะ
จ้าแต่ว่าบ่ลามกดอกบ่ลามกดอก
เออ บ่ลามกครับ ครับ อืม
เพิ่นให้ปัญหา
ครับ
ให้ปัญหา
ถ้าตีได้ก็ได้เลยเนาะแม่เนาะ
จ้าคันตีได้ก็ได้
ครับ
คือความมีแต่ความฝันใด
ครับ อืม
เพิ่นให้แต่ความฝันนี่ล่ะ
ครับ
ให้ตีปัญหาเอา
ได้เสี่ยงโชคไว้แล้วบ่แม่ เลขนี้
ซื้อลอตเตอรี่ไว้สองใบนี่ล่ะมาฝันเห็นแต่บ้านเก่าบ้านเก่าอยู่
อ๋อบ้านเก่าของแม่กบนี่บ้านเลขที่หยังก็ที่แม่กบบอก
บ้านเลขที่ อันหกตัวเดียว
บ้านเลขที่6ตัวเดียว
จ้ะหรือแม่นเพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นสิเปลี่ยนเป็นเจ็ดเอาเจ็ดมาใส่ก็บ่รู้ มันแต่สมัยก่อนแล้วนะ
ครับครับ
แต่สมัยก่อนแล้ว
ก็คือก็ต้องเอาแต่สมัยก่อนพู้นละที่แม่กบจำได้คือบ้านเลขที่6
จ้ะจ้ะ จ้ะ จ้ะตัวเดียว
6ตัวเดียว
จ้ะก็เอามาจับมาใส่เอา
แม่กบสิจับตัวใดมาใส่อันนี้ ถ้ามัก
คันว่าซั้นก็สิเอาเจ็ดมาใส่แล้ว
อ๋อ ก็คือ67อีกตัวหนึ่ง
จ้ะแค่นั้นล่ะ
ครับครับ
มีแค่นั้นล่ะ
ครับ สำหรับความฝันของแม่กบครับ แม่กบเพิ่นก็ตีตัวเลขให้ครับท่านผู้ชมครับก็คือ774 2 274 แล้วก็64แล้วก็67ครับท่านผู้ชม
จ้ะ มีแค่นั้นล่ะจ้ะ
ครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเพราะว่าเป็นความฝันเป็นแนวทาง
จ้ะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับ ผมก็ขอบคุณคุณแม่หลาย ๆ ครับผมครับ
จ้า
ที่มาแบ่งปันแนวทางครับ ผมเขยอีสานใต้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆคนโชคดีร่ำรวยเงินทองครับสุผู้สุคน ผมขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
จ้า
ค่ะ มาเบิ่งตัวเลขโค้งสุดท้ายของแม่กบค่ะ แม่กบฝันว่าเห็นแฟนเก่าเนาะค่ะ มากอดเนาะค่ะ มากอดมาหอมแก้มจากข้างหลังเนาะค่ะ คุณแม่ตีเลขให้ก็คือ 774 สามตัวคือ 774 274 แล้วก็ 64 67 นะคะ แม่กบตีเลขให้มีสี่หาง ส่วนบ้านเลขที่เก่าของคุณแม่ก็คือเลข6งวดนี้คุณแม่ฝันว่าได้กลับไปบ้านเก่าตลอดเนาะค่ะ เดี๋ยวคำเกี่ยวสิเทียบให้เบิ่งเลขความฝัน ต่องวดของคุณแม่กบเนาะค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้คือเลขความฝันต่องวดของแม่กบ แม่กบบอกว่าให้วิ่ง4งวดนี้จะมี4แม่บอก แล้วก็เป็น46ก็เหมือนกันเนาะค่ะ46คือกัน47ก็คือกัน ค่ะ ต่องวดคุณแม่ให้46 47 48 487หรือว่า847ค่ะ ที่คุณแม่ให้ต่องวดเนาะค่ะ แล้วฝันของโค้งสุดท้ายของคุณแม่ก็ยังย้ำตัวเก่าก็คือ4774 6446 6446นี่ไปตรงกับเลขของปู่ยอดเนาะค่ะ แล้วก็ตรงกับความฝันของแม่สวย แล้วก็อีกหลายๆคนเนาะค่ะ ส่วน774นี่คล้ายๆกับความฝันของคุณตาคูณ คุณตาคูณตีเลขความฝันให้ก็คือ747มันก็เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะ แต่ว่าสลับตำแหน่ง แต่ว่าแม่กบก็บอกว่าให้ตัดเลนนำอันนี้274 247นี่ที่ตรงกับความฝันของแม่ทอน คล้ายๆ กันเนาะค่ะ และคำแก้วบอกต่องวดไว้ก็คือ 7447 คล้ายๆ กันเนาะค่ะ ก็ตรงกัน 64 นี่ตรงปู่ยอด ตรงกับแม่สวย แล้วก็ตรงอีกหลายๆ คน ส่วน 67 นี่ก็ตรงกับเลขของหลานชายโตโต้บอกเนาะค่ะ 67 567 แล้วก็ตรงกับเลขของคุณพ่อขายไอติม คุณพ่อขายไอติมบอกว่าฝันเห็นพี่น้องสาวน้องชายก็ตีเลขก็คือ 567 ก็ตรงกันเนาะค่ะ 67 ตรงกันอยู่หลายหม่องอยู่ค่ะ สำหรับเลขความฝันของแม่กบโค้งสุดท้าย ตรงกับปู่ยอดด้วย ก็คือปู่ยอดให้ 4664 เนาะ แม่กบก็ให้ 64 เหมือนกันค่ะ ค่ะ ก็พิจารณาลองเบิ่ง ถ้าท่านผู้ชมท่านใดมักก็นำไปเสี่ยงโชค สำหรับความฝันของแม่กบก็น่าสิมีสองคลิปส่ำนี้เนาะค่ะ ก็คือต่องวดและโค้งสุดท้าย แม่กบก็เป็นคนฝันแม่นท่านหนึ่งเนาะค่ะ ก็ถืกเลขมาตลอด พิจารณาลองเบิ่ง ถ้ามักก็นำไปเสี่ยงโชคเนาะค่ะ 16 กรกฎาคม 65 ลงให้เบิ่งทุกตัวแล้วเนาะค่ะ โค้งสุดท้ายคือ 774 274 64 67 ส่วนต่องวดก็คือ 46 47 48 84 87 847 ค่ะ แล้วก็ให้วิ่ง 4 เนาะค่ะ ค่ะ โชคดีรวยๆ ค่ะ